ยาหรืออาหารเสริมสำหรับลดน้ำหนักเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านอย.นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าเขามักจะใช้สารอันตรายเหล่านี้นี่แหละมาเป็นส่วนผสม โดยเฉพาะเจ้าไซบลูทามินเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่นิยมมากๆ แล้วโทษของมันเนี่ยก็คือร้ายแรงมากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะมันไปออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางของเราโดยตรง ด้วยการไปกระตุ้นและหลอนประสาทแบบยาบ้าเลยค่ะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากอาหารนะคะ กินอะไรเนี่ยก็อิ่มเร็วขึ้นด้วย และที่สำคัญเลยยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยนะคะ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีผลการศึกษาวิจัยมากมายเลย ที่เกี่ยวกับอาหารเสริมช่วยลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย แต่ต้องใช้เวลาร่วมกับความอดทนด้วยนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยคือเม็ดฟู่
Balporo
Bbae Plus X3
จากประเทศเกาหลีใต้
เป็นสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ ที่ช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมัน และเร่งการเผาผลาญ
สำหรับตัวนี้นะคะเขานำเข้ามาแบบถูกกฎหมายนะคะ ทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถตรวจสอบเลขที่ใบอนุญาตนะคะ ในเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้เลย เขาผลิตด้วยเทคโนโลยีพิเศษเลยนะคะ ในการสกัดผลส้มแขก แล้วก็ยังอุดมไปด้วยวิตามิน B3 แล้วก็ B5 ด้วยนะคะ ทุกคนที่เขามีส่วนช่วยในเรื่องของผิวพรรณปรับผิวของเราเนี่ยให้สว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ด้วย ในแต่ละเม็ดฟู่ของเขาเนี่ยผลที่ครอบคลุมในพื้นที่ไขมันทุกส่วนในร่างกายเราเลย 1-2 เม็ดแบบนี้ชงกับน้ำเปล่า 150-200 ml แล้วดื่มได้เลยค่ะ ดื่มหลังอาหาร 30 นาทีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะคะ สะสมมาเป็นเวลานาน คนที่น้ำหนักตัวขึ้นง่าย มีพุงหมาน้อย คุณแม่หลังคลอด หรือสำหรับใครที่ต้องการรักษารูปร่างให้หุ่น firm อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ